ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຍິນດີຕ້ອນຮັບທຸກຄົນເຂົ້າສູ່ຊ່ອງນ້ອງອູລ້ອງຊານ. ມື້ນີ້ຊິມາເຮັດເມນູຕຳປ່າທຸກຄົນ ຫຼືວ່າຕຳມົ່ວເນາະທຸກຄົນ.
ມົ່ວອີ່ຫຼີ.
ສູ່ກຸກກິກກັບຕ້ວຍກິນ.
ກິກບໍ່ກິນ ກຸກກິກວ່າ.
ບໍ່ມີອັນໃດທີ່ກຸກກິກບໍ່ກິນ.
ໂອ້ໂຫ ໜ້າແຊບ.
ເອົາໜໍ່ໃສ່ນຳ.
ໂອ້ໂຫ ໂອ້ໂຫ.
ພໍແລ້ວເນາະ. ຕຳເຄື່ອງແລ້ວໝົດແລ້ວເດ້.
ໜ້າແຊບ. ໂອ້ ກີ້ລັກຊີມໝົດໜ້ອຍໜຶ່ງລະ ບັກເຜັດ.
ແຕ່ວ່າເອົາໃສ່ເຄື່ອງມັນບໍ່ເຜັດດອກ.
ເອົາເຄື່ອງໃຫ້ໝົດຢູ່ຫວາ ມັນຄືຫຼາຍແທ້. ນູນອນຫຍັງນີ້?
ໜໍ່ຊອດ ໜໍ່ໄມ້ຊອດ.
ມັນກໍແຊບຢູ່ເນາະ ຕອນໜໍ່ໃຫຍ່ເນາະ. ໜໍ່ໃຫຍ່ພັດບໍ່ກິນເດ້. ໜໍ່ນີ້ມັນຄືນົວດີແທ້.
ເຂົາໃສ່ເກືອ.
ຄືວ່າໃສ່ແປ້ງນົວຫັ້ນເນາະ.
ຕົ້ມໃສ່ເກືອ.
ວ້າວ ສຸດຍອດຫຼາຍ.
คุณประกัน ศรีเมือง คุณคงไม่มีวาสนาที่จะจ่อยแล้วพะยะค่ะ
ใช่เหรอครับ คุณอางคำ?
ອູຄຳ.
ສຸດຍອດທຸກຄົນ.
ຜັກກັບ. ເຄີຍກິນຜັກອັນນີ້ບໍ່?
ຜັກຫອມເຫືອກ.
ຫອມເຫືອດ.
ຫອມເຫືອດ. ມີແຕ່ເອົາມາຊື່ໆ ແຕ່ບໍ່ກິນຈັກເທື່ອ ມັນຮູ້ສຶກທະແມ່ງທະແມ່ງເວີຍ.
ປ້າ ໃສ່ຊຸບໜໍ່ບັກແຊບໆ ໄດ໋ນີ້.
ຮະ?
ໃສ່ຊຸບໜໍ່ບັກແຊບ
ໆ. ແມ່ນຊະບໍ?
ແມ່ນ.
ບໍ່ແທ້ຊະບໍ?
ບໍ່ແທ້ພຸ້ນນະ.
ຈັບຄຸນນາມຶງດູ. ฉันรู้นะ ฉันรู้นะ
ບໍ່ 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 ບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້ ບໍ່ແມ່ນຕົວນີ້.
ໄປ ໄປຖ້າຈັດຈານ.
ໄປນັ່ງໃສ?
ນັ່ງນີ້.
ມັນນຸ້ມມັນນວນດີ.
ແຊບບໍ່?
ຄັບ.
ກິນ.
ເອົາບ່ວງຕັກກິນເລີຍ ຫອຍ.
ອ້າວ ຄືບໍ່ເອົາໄມ້ທູ່ຊັ້ນນະ? ເມື່ອກີ້ຍັງວ່າເລີຍຄ່ະ ວ່າກິນໃສ່ເສື້ອໄມ້ທູ່.
ສະຫຼັດອີກ.
ฝีมือข้าพเจ้าไม่เคยเป็นสองรองใครจริงๆ
ເມື່ອກີ້ຍ່າງມາທາງໜ້າ ບໍ່ແມ່ນລັກໃສ່ແປ້ງນົວອີກຫວາ? ເອົາໂຕ ເອົາດີໆ.
ໃສ່ເທື່ອດຽວພໍ.
ສອງຖົງແມ່ຈັນຂາຍຖົງລະພັນຫັ້ນເນາະ.
ກວ່າອີກ. ອັນນີ້ເຂົາເອີ້ນຕຳມົ່ວເນາະ. ຕຳໃສ່ຫົວຫອຍ ຕຳໃສ່ເຂົ້າປຸ້ນ ຕຳໃສ່ໜໍ່.
ຍັງບໍ່ມົ່ວເລີຍ.
ທຳມະດານີ້ຕ້ອງມີຜັກບົ້ງຕຳໃສ່ອີກເລີຍເນຍ.
ເສຍໝາກແຕງໃສ່ນຳເລີຍອູ້ນະ.
ແຊບ
ແຊບ.
ກິນໃຫ້ໝົດເດີ ກິນເດີ.
เฮ็ดหน่วยว่ามันเผ็ดนี่
หึ
มันเผ็ดจัง
นับบ่ได้เลย
สุดยอด หอยเน้นๆ
จะ
แค่คำอย่างแค่คำยังไม่ได้ปลูกอ่ะ
ปลูกเลยว่ะ
มันอื่นเอาไปปลูก
ปลูกคุ้มเลยเมื่อเดี๋ยวปลูกสิเอิญเด้อ
ไปโต้ยเด็ก
ไอ้ตัวนั้นเมื่อเดี๋ยวปลูกอย่างละเมื่อ
มึงปลูกอย่างไอ้เมือง
มากินข้าว มากินข้าวแล้วก็เมื่อนบอก
งาน
ออกตรงข้าม
บ่เห็นบ่เห็น
รอยคำตอนไปทำดินมันกำลังนั่งไว้
ปาด
ไอเตยกำลังตั้งกล้อง
ตรงขาด ถึงทาง
โกน
เซ่ มันต้องมีน้ำละ น้ำดู เผ็ดแท้เผ็ดวานะอันนี้ กินเมื่อนี่บ่ต้องบ่ได้กินข้าวแรงกินเมื่อนี่
นั่งยืนอยู่ห้องน้ำเหรอ
พี่แจ่มบ่มากกว่านั้น มักแต่
กินมา
นอนล่างบ้านหน่อยแล้วค่ะ
นอนถึงภู
แต่ภูให้มันบอก
ไข่เป็นยุบๆเป็นจังเลยแซ่บวะ
สุดยอด
ตัวเท่จ้ะ
ข้าวปุ้นก็คือว่าตัดมาเลย
กูมีกุ้งวะลูก
ฮ้านเขาปิดน่ะ
ฮ้านเขาปิด
แม่ก็อยากยอม แต่เงินสูงโพด ไปซื้อกุ้ง เพราะว่าได้ซื้อเป็นเงินบาทเด้
แม่น มาขายบ่ออกเนาะ
แม่น
ขายออกอยู่แต่แบบบ่ได้กำไรนะ
ขายก็พอแต่ได้ขายเล็กๆน้อยๆ ค่าขนส่งมาเจ้าหมด
เออ
แพงง่ายเขาก็บ่ซื้อ
ได้บ่ดีออกมา ขายบ่ได้ ของเน่าหมดคือเก่า เนี่ย
น้ำ
กินหลายๆ เด้ เดี๋ยวหมดเด้
ไปเจาะท้องกัน
ข้าวเหนียวนำบ่
ยังบ่ลงเนาะไอ้ตัวเนาะ
โอ้ ข้าวเหนียวก็สุกเรียบร้อย ถ้าบ่กินใส่นี่เจ็บท้องชัวร์ ถ้ามีหอยกระหัวแล้ว อาการข้อยสิเจ็บท้อง อากาศมันฟ้องไปแล้ว หอยเขาจะแก้ตายเพราะมันพอดี
โอ้ย หูดับ เบิ่งเสียงอัน เสียงแก๊ปพ่อจ้อย กล้องตัวนี้มันจับเสียงได้ดีดี มือกินอะไรก็คุกกิ้งให้แมงวัน มี มี
เออ มีเลยเนาะ
เอามีอันเด้อ
มีมาม่า
มีมาม่า
หมูซุป
รสส้มค่ะ
บ่ ห่อเท่าไหร่
มีแต่รสอย่างนี้ก็ไอ้ห่อ
ส้มวะ
บ่
เออ นั่นแหละ
เอาห่อ 3,000 เอาจักห่อ
สามห่อ สี่ห่อ เอามา
สามห่อ สี่ห่อ สาม สี่ 12
อาหารคนจนเริ่มสิเป็นอาหารนั่นแหละได้เลย
ฮะ อาหารคน
อาหารคนจนเริ่มสิเป็นอาหารเศรษฐีแล้ว
เป็นหยัง
มีห่อ 3,000 แล้วเด้ แก๊สเท่าไหร่วะ 70 นะ
ตอนนั้นอยากใส่ข้าวแพงมันนี่ก็ได้ใส่แล้วเนาะ
เดี๋ยวสิเฮ็ดอันนั้นกินก่อน
เห็นนะ
เฮ็ดมีกึ่งสำเร็จรูปเอาก่อน
ขัวไข่ใส่ใบซาปั่นจะคำกินแม่ เนาะ
คือซื้อแบรนด์ไว้ก่อน
เฮ็ดแบนไหมอะ
เอาเฮ็ดมีกึ่งสำเร็จรูปเลย เนาะ
เฮ้ย
หัวเราะ มีไวๆกับสั้นมาตรฐานเลยเนาะ
รถคือเก้าเลยนะ
ตั้งแต่เกิดมาแล้วเห็นแล้วก็นั่นแหละกันนั่นเลย
มันจะให้แม่ค่อยคนเขาจะบอกกลัว
คั่ว แม่ฮู้คั่วมาแม่ก็ได้กินนี่ไวๆละ
กินไม่เก่ง อ๋อ เข้าซื้อว่ะ
อ่อนเลยบ่ คือเข้าตัวของเธอ
ปีหน้าตัวย้อยบ่ได้ซื้อข้าวกินแล้วเนาะ
เป็นหยัง
เฮ็ดอัน
อืม
เฮ็ดให้แต่ว่า3 เฮกตาร์พุ่น
เฮ็ดแล้วล่ะ
แล้วเลย
ประเดิมเพิ่งวะ
งามที่บ่ลูกเขา
น้ำเป็นบอล
ดินทราย
อ้า
หญ้าหกบ่
หนาวเริ่มมาเด้
เริ่มพูดเลยแล้วกันหก
เอาไปเสียเขาให้ช่วยเด้อ
ได้คลิป3 นาทีจบ
เหนื่อยเลย จ้างรถมา
โอ้
มันเผ็ดแห้งเพื่อค้า เพื่อจะหน่วย
กูห่วง
ครั้งนี้ตกรอบไอ้คำนะ
รสชาติมันแซ่บไปเนาะ
อืม
ไปก่อน
ลูกเผ็ดเผ็ดโท
เฮ็ดอะไรกับหาหัวแม่ แม่
เรื่องว่าแม่กินเมื่อวานเลย
เก็บ
แม่กินต้มแม่
<laughs>
แซ่บแซ่บก็เต็มใจก็ได้ เผ็ดแต่รสชาติแซ่บเนาะ
โอ้ยพอตอนจะเป็นขยันเด้นะ
บ่ได้
แปลงจักแล้วเลยบุกินข้าวกินน้ำยังมัวไปตัดหญ้า
มีการเว้าอีกได้มื้อนี้แสดงว่าเขาพักผ่อนบ่ได้ไปเวียงเนาะ พักกันเถอะว่า
เขากลุ่มแปลงได้ตอนยักโมง
โอ๊ยตั้งแต่มือแม่ไปออกตลาดเราโทรให้แม่ซื้อหัวเทียนมาให้
7 โมงไอ้แม่โทรหาเรา
แม่ก็เข้าใจว่า อันซื้อหัวเทียนมาให้แล้วก็สิได้แล้วก็กินพากันกินข้าวแล้วสิไป จันค่อยว่า2 โมงยังค่อยไป
มืดมือเนาะ
เมิดมือเลย เราแปลงเครื่องแปลงของเราบ่ให้บ่โวย เฮาเว้าเฮาลาวเฮาอยากให้เฮาพี่ มึงมามึงมุน จักไปมุน
เอาขนมมันเอาละมันกีบมันดูโอ้
เอามาใส่นี่มา
เป็นบ่วงเป็นบ่วงอะนะ เอามากินแก้เผ็ดเลย
แม่ว่ามันให้
อืม
เฮ็ดบ่มีกำหนด
มันจะเป็นแบบนี้สิ
แหม
อยากกินผัก ไอ้วันน่ะนะ ให้เราปลูกค่ะ ผักกับนี่คือแซ่บ
ไปวันเด้อ
ผักเรามันก็งาม
กรอบมันบ่
แล้วบ่เบิ่งคลิปน่ะบ่ฮู้แหละ
เออฮู้ละเจ้าไปอยู่นำเด้อฮู้ละ
แม่นแล้วค่ะนะ
เออไอ้วันไอ้วันรู้แม่แก้นเนาะเออ คนละวันละ เออฮู้ละไอ้วันรู้แม่แก้น
เออ นะเป็นบาท
อ่า อืม แซ่บๆเลยมื้อนี้น่ะ เนาะ
อืม
เนาะ
แซ่บ
เฮ้ย
แซ่บอยู่แซ่บ
ถอนพวกปะ
ฮะ
เอาพวกปะ
ตอนมันเสือ
มื้อนี้นี่
อืมแม่เราบ่ใต้โคมซ้อนเนาะ
เออเว้าควักแล้วก็ได้ควักอยู่ทางหน้าดินหั่นน่ะบักหลาย
จะกูไปซ่อนมากิน
พ่อเขาว่าสิไปซ่อนอยู่พ่อว่าโอ้แถวนี้เขาบ่ฮู้กินว่าหรือจังได
ว้าว้า
โตเท่าเด้อโตเยอะซ้ำเด้อ
หึ กะสิประมาณเกือบโป้มือโป้มืออยู่
อันนั้นบ่ขัวกบ
เจ้ากับมันก็ไปได้ค่ะ
เดี๋ยวเราออกห่าง
หันแหละเพราะว่าสิไปซื้อสวิงอยู่
พอดีซอกสวิ่งเห็นบ่เห็นควักละ
ลูกก็เคยกินสิ
หืม
ครัวกัน
โอ้ประจำ
เออ
ไทเหือนะมักเครื่องซ้อนเนี่ย
แม่เดี๋ยวจะไปเอามากอันนั้นมัน
ออกเครื่องสอนมันที่หนึ่งอยู่งั้นน่ะ
สุกแล้วปะ
จักแล้วเห็นมันกล้องต้นกูหอยคน คอยคนขับ <laughs> จี้นะ ไอ้กล้องต้นนะ
มามังคุดดิ
แม่นหน่วยนั่นมาละ
เออเนี่ยย้อนเลย
มาเลย
มามังคุดทอดยามเลยดิ
โอ้สุกแล้ว
คอยคน
คุณน่ะ
กินเลย
เก็บแม่
เฮียแต่หมากเดียวจักหมากแล้วบุริซอก ก้อยคนคาบยำนี่นะ
มัน คันถ้ามันสุกแล้วมันเริ่มเครื่องแล้วเป็นปิดปิดแล้วก็คันมันก็
มันเป็นชุดที่เท่าไหร่ละ
ฮะ
แดก
โอ้ปีกายปีกายกับเป็น
พี่กลายเป็นหน่วยหนึง บ่ไม้กินบ่แม่นบ่ไม้กินเด้อกิน
แม่
แม่กิน อ้าน่าแซ่บขนาด
จักปีจึงเป็น
ก็หันคำมืออีก2-3 มือถ่ายคลิปแม่นแต่ยังปั้งเลยนะ
เออ
มันเริ่มสีแดงแล้ว
เอ๊ะสิว่าจะกินนี่
บ่แดงมาเอาเพิ่งมือ
เออแหละ
ถ้าเบิ่งว่าลูกมันมีแหละที่เอามาเอาขอ ผมไม่เฮ็ดหมันมันแล้ววะมันก็บ่เกิดลูกไปเชื่อ
ตายมาจากเดือนหนึ่ง
มันโตบ่กันไง
โอ้ยแซ่บเลย แซ่บกว่าลูกกันซื้อลูกซื้อมาทำไม
ปานกลาง
ทุกคนมามังคุด อ่ะ
ปั่นกันมันน้อยรถเดียว
สัว
ยอม
ฮักไอ้ขำละ
บ่ฮักก็บ่ฮักเลย
แซ่บบ่
บุรีนำไอ้ขำแล้วเนาะบ่เป็นหมู่บ่เป็นหมู่แท้เป็นหมู่คิดตัวเอา
อืม
เมื่อนะแม่ วางซ้อนแล้วก็เมื่อ
ฮักเจ้าคือเก่า
อ่ะกินน้ำส้มนี่เอาจอด เอาจอด
เนี่ย
เกอ
เอาน้ำส้มไปกินเด้อ
เออ
เอาจอดนะ
เอาซี่ไปกิน
เนี่ยเอาจอด
จอดเนี่ยเอาจอด
จอก
อ๋อ
เอาจอกมามันว่า
กินแล้วมันเยี่ยนได้กินแล้วมันเยี่ยนได้กินล่ะ ไปกินรอบสอง โอ้ยฮอนเนาะ
สิว่าว่าเย็นเด้เนี่ยเย็นเนาะนะ
โอ้ฮอนเนาะ
ให้ทุกคน มื้ออื่นนี้สิพาตุ้ยไป ขุดขุมยางเนาะ
ไปท่องเที่ยวทุกคน
ท่องเที่ยวอยู่สวนยาง
ไปชมวิวไปชมวิวตัวเมืองลองซาน
โอ้เห็นได้เนาะ สูงไหน
เอาโดรนไปบินบ่ เอาโดรนไปบิน
ยังบ่เห็นกล้อง
บ่
เห็น
ค่อยได้ใช้แบตมันพง
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ไอ้ตัว เห็นกล้องปุ๊บสู้คือบ่ถ่ายคลิปกูแน่
เนี่ย
โดนสต๊อกตอนนั้นทันเด้
อืม
ว่าบ่เห็นกล้อง เข้าปากไว้ทุกป้า เห็นกล้องสู้บ่ถ่ายคลิปกูแน่
ตอนบ่เห็นแล้วไปถ่ายมันจะวนได้คลิปกูอยู่นี่เลย
ແຕ່ຄຳເດ້ ຊອກໂດຣນຢູ່ກາງນາ. <laughs> ເອີ ມັນຕ້ອງຕົກນີ້ນະສູ້ເອີຍ. ບໍ່ ຄຳຢູ່ພຸ້ນນະ.
ຫາຍໄປໃນເມກເລີຍ.
ຫາຍໄປເນາະກິກເນາະ. ຢູ່ຊື່ມັນປິ້ວໆໄປເລີຍເນາະກິກເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ແລ່ນນຳມັນວ່າຊັ້ນ.
ແລ່ນນຳມັນໄຫ້ໄປເລີຍ ນ້ຳຕາບໍ່ອອກ.
ອັນ ທຸເຮົາລະຊອກຢູ່ນອກ ປ່າຫຍ້າຄາບັກຕຶບໆ ບໍ່ເຫັນເອີຄຳເລີຍນະ. <laughs> ເຫັນໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງ.
ບຸ ບັດໄດ້ໂດຣນກັບມາແລ້ວມາຮອດເຮືອນ ມາອາບນ້ຳ ປ້າ ແສບຂາແທ້ ຫົດນ້ຳໄປແຮງແສບ ວາຍໝົດຂານະ ຂະໜາດນຸ່ງໂສ້ງຂາຍາວເດ້.
ມັນຢູ່ປ່າຫຍ້າຄາຫວາ?
ມັນຢູ່ປ່າຫຍ້າຄາປົນກັບຫຍ້າເດ້ ມີແຕ່ຫຍ້າໜ້າຕູ້ແລ້ວລະມີນະ ຂ້າງຕູ້ເນັດນະມີຫຍ້າ.
ຖ້າບໍ່ເຫັນຫຍ້ານັ້ນຕາຍຄັກ.
ກໍບໍ່ເຫັນຫຍ້າ ຄັນບໍ່ມີໂຕໜ້າຈໍຄ້າງໄວ້ວ່າມັນຄາຢູ່ຫຍ້ານັ້ນລະຕາຍເລີຍ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຢູ່ກະເດີ.
ຄັນຂ້ອຍບໍ່ບອກແມ່ນຕາຍເລີຍເນາະ.
ເຈົ້າໄດ້ບອກອັນໃດ ບອກກໍມີແຕ່ບອກວ່າ ບອກອັນໃດຮູ້ບໍ່ຮູ້.
ຕາຍ ຂ້ອຍບອກວ່າ ໃຫ້ເບິ່ງຈຸດທີ່ວ່າພາບສຸດທ້າຍທີ່ຢູ່ໃນໂດຣນ ຫ້າມປັດອອກເດັດຂາດ ຍຸງກັດແກ້ມ ຕົບບາດໜຶ່ງແມ່ນ ປົວະ ເລືອດອອກ.
ບໍ່ໄດ້ ໂອ້ ລືມລະ.
ໃຫ້ຢູ່ໃຫ້ຄ້າງຈໍ ຫ້າມເອົາອອກເດັດຂາດ ອອກລະ ໃຫ້ເບິ່ງພາບສຸດທ້າຍຫັ້ນ.
ໂຫ ບັກໂຕຍດູ ໂຫ ບັກໂຕຍ ແລ້ວຄຳເນັດຊານະ ຄິວໂລນະ ມັນບໍ່ຊາ.
ໂດຍ.
ຮະ? ແມ່ເອີຍ ເອົາສະບູ ຮະ? ສະບູກໍມີໄດ້ຢູ່ຫັ້ນລະບໍ່? ເອີ ເດີກັນ ບັດນີ້ຍັງຄຳເອີຍ ບອກແມ່ເອົາສະບູ ແມ່ເອົາສະບູໃຫ້ພໍ່.
ປ້າຈັນອີກແລ້ວເປັນຄົນຕອບ.
ໂອ້ຍ ບັນເທີງມາກໆ.
ອີ່ມແລ້ວ. ເຫືອດໝົດ
ໝົດ
ໝົດອັນນີ້ ຍັງໄດ້ເຕັມຊາມຄືເກົ່າ.
ຄົນເຮົານີ້ກິນອີ່ມແລ້ວບໍ່ຢາກເນາະ.
ເຮັດວຽກຍັງເມື່ອຍ.
ຕອນແລງຢາກເຂົ້າເດີ ຖາມເຮົາເສືອ.
ນີ້ຮູ້ສຶກລະ ໃຫ້ນ້ຳມັນ.
ທຸກຄົນ ສຳລັບວິດີໂອນີ້ກໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນນະ. ຖ້າໃຜມັກຄລິບນີ້ກໍຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ພວກເຮົາໃນຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້. ຢ່າລືມເຂົ້າໄປຕິດຕາມຊ່ອງກຸກລິກສາວນ້ອຍລ້ອງຊານ ແລ້ວກະຕົວໂຍຍຊ່ອງລາວທ່ຽວລາວ. <laughs> ທຸກຄົນຢ່າລືມເດີ ຢ່າລືມເຂົ້າໄປຕິດຕາມເດີ. ແລ້ວກະໂຕຍອາດຈະມາສອງສາມມື້ແລ້ວກະຈະກັບ. ເຈົ້າຊິໄປໄທຕໍ່ບໍ່? ວ່າຊິໄປໄທຕໍ່ ສ່ວນອູກະຢູ່ບ້ານເຮັດສວນຕໍ່ເນາະທຸກຄົນ. ກະສຳລັບວິດີໂອນີ້ກໍລາທຸກຄົນໄປກ່ອນເດີ. ແບັກກຣາວຂ້າງຫຼັງມີແຕ່ເຄື່ອງພໍ່ຈອຍ.
ບາຍບາຍ.
ບາຍບາຍ.